สวัสดีเช้าวันที่ สาม ที่เยอรมันจากเมือง Munich นะคะ วันนี้ค่ะเราจะเดินทางไปที่ Neuschwanstein นะคะ Castle นะคะที่เป็นปราสาทต้นแบบของดิสนีย์แลนด์นะคะ เราจะเดินทางโดยรถไฟค่ะทุกคนไปกันเองค่ะ โดยไม่ต้องง้อทัวร์นะคะ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าการเดินทางเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราไปกันหลายคนเนี่ยมีราคาตั๋วแบบกรุ๊ปนะคะ ที่สามารถประหยัดได้เยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าราคาจะไปจบที่เท่าไหร่ค่ะ ตั๋วที่เราซื้อนะคะเขาเรียกว่า Bayern Ticket นะคะ ก็จะเป็น cover ครอบคลุมทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัส รถไฟนะคะ แล้วที่สำคัญรวมไปกลับแล้วด้วยค่ะทุกคน นี่เราได้มาที่ สาม คน ห้าสิบสี่ ยูโรค่ะ ตกคนละไม่ถึง ยี่สิบ เลย ซึ่งประหยัดไปเยอะมากๆนะคะ
วันที่สองนะคะ
แต่ตัวนี้จะมีกฎเกณฑ์นิดนึงค่ะคือต้องใช้หลังเก้าโมงเช้าเท่านั้นนะคะ
เดินทางไปที่ castle กัน
แล้วก็หลังจากซื้อแล้วก็สแตมป์จากตัวเครื่องติดบัตรนะคะ เผื่อพนักงานเขามาเช็คบนรถเนี่ย เราจะได้ยื่นตั๋วให้เขาได้เลยค่ะ
ขณะนี้เวลา เก้าโมง
ไม่ว่าคุณจะนั่งมาจากสถานีไหนนะคะ ทุกคนก็ต้องมาลงที่ Main Station ค่ะ ซึ่งเป็น Central นะคะของ Munich สถานีนี้ค่ะ อ่านชื่อยากไม่ <laughs> อ่านไม่ออกขออภัย ตรงนี้นะคะเราก็จะไปหา train ค่ะที่ต่อไป Füssen กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าขึ้นจากรางไหนนะคะ แล้วก็ออกกี่โมงค่ะ
เรามาหาอะไรกินกันก่อน Starbucks
ก่อนขึ้นรถไฟเรายังพอมีเวลานะคะ
should not
เราก็มาหาเสบียงรองท้องค่ะ Grab and Go ไปทานบนรถไฟกันนะคะ
ตังอ่ะ
Have a good day because you seems like you don't have one.
Yeah.
ตอนนี้เราก็เจอปัญหาที่ว่าขบวนรถไฟของเรานะคะ อยู่ไกลออกไปจากตัวอาคารนี่ค่ะ เราต้องเดินไปนะคะ ซึ่งเวลาก็มีไม่มากแล้วค่ะ รถไฟจะออกแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีค่ะ เราก็ต้องวิ่งกันแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้เจอเหตุการณ์คือคนขายไม่ค่อยจะ welcome พวกเราเลยค่ะ เหมือนมีการแบบโดนเหยียดๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยความที่เราเป็นเอเชียเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่างมัน เราก็วิ่งขึ้นรถไฟขบวนนี้เลยค่ะ ไป Füssen นะคะ จะบอกว่ากาแฟหกด้วย เอาวิ่ง
Right.
No. We made it. We made it in.
เนื่องจากเรามาช้านะคะ ก็เลยไม่ได้นั่งด้วยกันค่ะ ที่นั่งก็ค่อนข้างเต็มนะคะ เราก็เลยนั่งแยกกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปชมวิวระหว่างทางค่ะ จะบอกว่าที่เราจะไปนะคะ เป็นเมืองที่ติดกับประเทศออสเตรียด้วยนะ ซึ่งห่างจากกันไม่เยอะเลยนะคะ เราก็จะได้เห็นวิวแบบหิมะหรือว่าวิวแบบนี้นะคะ ตลอดทางเลยค่ะ แล้ววันนี้ฟ้าเปิดรู้สึกโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าวันก่อนที่มาเนี่ย บรรยากาศมันจะฟ้าแบบมืดๆมัวๆหม่นๆนะคะ วันนี้ถือว่าท้องฟ้าเป็นใจให้เราเดินทางไปเที่ยวค่ะ
We made it ค่ะ after three hours. Three hours to the Füssen. ค่ะ We have arrived.
Yay.
After three hours.
We survived.
Yeah. It's not that far. I mean, it's not that long.
Actually, it's okay.
Yeah.
You you sleep นะ
Yeah, I did.
<laughs> That's why
<laughs> You saw me, right?
that's why it's not long.
<laughs> But if if we miss this train, <laughs> it's gonna be longer.
Luckily, we run.
<laughs> ไปค่ะ We made it to, what is it? Füssen Füssen เดี๋ยวเราจะไปนั่งบัสนะคะ สาย เจ็ดสิบแปด หนึ่ง station ไป ไปที่นั่นแหละ
ไปที่นั่น
<laughs> ชื่ออะไรไม่รู้
Nish ish ish
Next new new stand stand
Nish ish
Something like
something ค่ะบัสหมายเลข เจ็ดสิบแปด ที่จะพาเราไป Castle ซึ่งมันรวมมาในตั๋วแล้วนะ มีสาย เจ็ดสิบสาม กับ เจ็ดสิบแปด
Uh, oh, we need. I think we need to show ticket or the ticket.
That's include. Should we
You can take this one. Both are the same.
นี่เราเห็นแล้วนะคะ เห็นไหมปราสาท
ฉันก็เลยบอกให้นางไปก่อน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปสอบถามว่าบัสเท่าไหร่ แต่เราไม่มีเงินสดเลย ไม่รู้ว่าจะสามารถไปได้ยังไง
ว่า ว่ากูได้
แล้วดูเส้นทางที่เดินขึ้นนะคะนี่ เป็นอย่างนี้
แต่เดินไปมันก็
ประมาณเอ่อ incline บวกสิบ incline ลบสิบประมาณนั้น
แต่ก็น่าสนุกอยู่นะ
ใช่ ไปกลับชั่วโมงเดียวเอง
อันนี้เราก็เดินมานะคะ มาดูค่าเข้าแล้วก็ตั๋วเพื่อจะขึ้นบัสไปปราสาทด้านบนค่ะ แต่ว่าราคาเข้าก็ค่อนข้างแรงอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้บัสเหมือนจะไม่วิ่งค่ะทุกคน น่าจะต้องเดิน จุดนี้นะคะเป็นจุดที่จะเดินไปขึ้นรถบัสเพื่อเอ่อขึ้นไปที่ปราสาทด้านบนค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ดวงของเราจะได้ออกกำลังกายค่ะ เราก็เลยไม่ได้นั่งบัสค่ะ เพราะบัสเขาหยุดวิ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเหตุผลคืออะไร บอกก่อนนะคะว่าบัสตรงนี้ค่ะต้องเตรียมเงินสดมาจ่ายนะคะ เพราะว่าเป็น ยังไม่รวมในตั๋วไบเยิร์นที่เราซื้อมาค่ะ จะเป็นแค่สิ่งเดียวที่ไม่รวมนะคะ วิธีการขึ้นเขาเนี่ยก็มีด้วยกัน สาม วิธีค่ะ ก็คือ หนึ่ง ขึ้นบัสนะคะ ปกติเราจะมีบัสประมาณ ห้า ยูโรนะคะ ไปกับ สอง คือเป็น horse carriage ค่ะ เป็นรถม้าลากนะคะ จะมีม้าลากเราใส่เกวียนไป แล้ว สาม คือเดินค่ะ ซึ่งเราก็ไม่มี option นะคะ เพราะเราไม่มีเงินสดมา เราก็เลยต้องเดิน
ก็ไม่อยากเสียเงินอ่ะ นี่นะคะ เป็นทางที่เราจะเดินขึ้นไป วิวข้างทางก็สวยงาม The castle is over there. Beautiful day today. Beautiful sky. Sun is out, thank God. Thank God. Setting the scene for us.
อุ๊ยเธอ
อืมเขานั่งม้ากัน เพราะว่าวันนี้บัสไม่ทำงาน วันนี้บัสไม่ทำงานนะคะ เราจึงต้องเดิน ถึงแล้วนะคะ ในที่สุด เราก็มาถึง เดินขึ้นมาแป๊บเดียว นี่ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ สามสิบนาทีแป๊บเดียว
วันนี้นะคะเราไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ ด้านในก็จะมีค่าเข้าต่างหากนะ คนละ ยี่สิบเอ็ด ยูโรค่ะ เราก็ดูแต่ด้านนอกก็พอ เพราะว่าภายในเนี่ยเขาจำกัดให้ดูแค่คนละ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้บันทึกภาพใดๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยดูแต่ด้านนอกก็พอแล้วค่ะ
โอ้ยสุโคย <laughs> สุโคยว้า
ปราสาทเทพนิยายแห่งเจ้าหญิงดิสนีย์แลนด์หรือปราสาท Neuschwanstein นี้นะคะ ตั้งอยู่บนเทือกเขาเอลป์ค่ะ แถบแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมนีนะคะ สร้างในสมัยยุคที่สองค่ะ เป็นปราสาทที่สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย และเป็นต้นแบบของการสร้างปราสาทเทพนิยายเจ้าหญิงนิทรานะคะ หรือว่าสวนสนุกดิสนีย์แลนด์หลายๆที่เลยค่ะ ที่นี่นะคะโอบล้อมด้วยบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ในภายในนะคะยังมีห้องบัลลังก์ห้องบรรทม ห้องโอเปร่า ห้องครัวที่ทันสมัยและตกแต่งด้วยลวดลายสถาปัตยกรรมที่สวยงามค่ะ ว่ากันว่าที่นี่ใช้งบการสร้างนะคะ มหาศาลเลยล่ะค่ะ แล้วก็ใช้เวลานานมากกว่าจะสร้างเสร็จนะคะ เพราะว่าต้องขนหินปูนอิฐต่างๆขึ้นมาค่ะ ตั้งแต่ในสมัย หนึ่งแปด something นะคะ แล้วก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมด สิบเจ็ด ปีด้วยกันทุกคน
This is the breathtaking view.
From the ten thousand feet above sea level. สวยมากฟ้าเปิด คุ้มค่ากับการนั่งรถมา Let's go there. Let's go down there and take a picture from that spot. We made it to the castle. Eee, the background behind so fairy tale. I love it. Worth what what three hours, and we only pay like less than hundred baht. Eh, no, less than how much? Less than thousand baht, let's say. If you guys wanna visit, and
เริ่มหนาวแล้ว
yeah, yeah, the temperature is like on and <laughs> off.
ย้อนทันไหม
Huh? Okay. Are they selling this
Postcard.
this size or smaller? Let's see if it's better view over there. ไม่รู้ว่าจะเห็นชัดหรือเปล่าเพราะในนี้แสงจันทร์อันนี้คือโดนัทนะคะ โดนัท นี่เดี๋ยวจะเข้าไปลองชิมนะคะ อันนี้เป็นเบียร์ประจำชาติของเขา Hofbräu เนี่ยมุชเกเป็นเบียร์ของรัฐบาลนะรู้ปะที่เนี่ยเขาไม่มี private เป็นเบียร์แบบที่ขึ้นทะเบียนประจำชาติ You wanna try?
Only by cash.
Oh, by cash.
Mm. It's okay.
ได้เวลามื้อเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชิมอาหารที่ร้านนี้กันค่ะ ส่วนใหญ่อาหารที่นี่ก็จะเป็นขาหมูเยอรมันนะคะ มีทุกที่เลยแล้วก็เบียร์ค่ะ เบียร์ที่นี่บอกเลยว่าผ่านทุกร้านนะคะ รสชาติดีทุกที่ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศบ้านด้านในกันเลยค่ะ
วิวนะคะ Outside, outside, over there, over there, over there, that corner.
Yes, perfect. This one. ระหว่างทางที่เรามา castle เราก็มาแวะดื่มทานข้าวกันสักหน่อย So cute, so pretty. Cheers to the view. Oh my god. Drinking beer in the fairy tale. But first, <laughs> cannot really tell which one is which, which one is pork.
Mm.
It look exactly the same, right?
It looks the same.
The sound looks like they have
Yeah, yeah, yeah. I heard that. Like, maybe the the horse is just a gimmick.
จบแล้ว นะคะสำหรับทริปวันนี้
<laughs> Gimmick. I just walk.
Yeah, it's not
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองบ่ายสาม
actually no pressure. <laughs> It is a gimmick everything.
Yeah, heading back. I love the weather today.
Mm. So nice.
And the lighting pretty much like it's nice for a photograph. Such a perfect day. We are heading back to Munich. Gonna take a couple hours to get there, and
Yeah, yeah, yeah.
we're gonna have Thai food eventually. <laughs> Can't wait. I'm sick of pretzel already.
Is it a good review?
Oh, I don't know, <laughs> to be honest,
I haven't checked.
because that's the only one I found.
I don't know.
So <laughs> I had no idea.
I don't know. <laughs>
So let's let's check it out.
Oh, I think it must be nice because many Thai people visit.
Yeah, let's see. So we're walking down the mountain, which is easier, much easier than on the way up, because going down you just, you know, go with the flow. No need uh, no need to take a break on the way. <laughs> Much faster.
Yeah.
And people still keep coming. I feel like it's not too crowded today, as I read on the review.
Mm.
They say like some peak season it can be like more than ten thousand people.
Oh.
Yeah, visiting this castle. It's worth visiting, especially if you not come with a tour.
Once in a lifetime. Should try.
Yeah, you should.
Once in your life.
Mm. We can see like the scenery, mountain around, cover up with the snow everywhere. I feel like Zurich, like Switzerland. Anyway, it's very close by. Who knows? Maybe the opposite, like the like on the other, <laughs> the other side might be Zurich. And today the bus is no service for the bus, so we need to walk, do some digesting after the meal,
เดี๋ยวนะ After the meal พอดี
after the beer, burn some calorie.
กลับสู่จุดเริ่มต้นนะคะ ที่เรามากันเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเราจะนั่งบัสไปที่สถานีฟัสเซนหรือฟูเซน whatever แต่ว่าไม่รู้รอบรถจะมากี่โมง ไปลุ้นกัน พรุ่งนี้ปะ I think here is the bus stop. ตอนนี้เราก็รออยู่ที่ป้ายรถประจำทาง ซึ่งตารางเวลาก็ ไม่รู้ใน map กับในตารางตรงนี้ไหนมันจะตรง เห็น castle. So you can see castle from far away. Can you see that?
Cause I make it so easy to fall in love. So come give me a
ค่ะกลับเราก็ขึ้นสาย เจ็ดสิบสาม นะคะ บัสก็จะมารับตรงนี้เนาะที่เป็นท่ารถที่เรายืนเมื่อกี้นะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบบ่ายสามโมงสี่สิบนะคะ ไปได้แล้ว เราไปขึ้นรถไฟกลับบ้านกันค่ะ
Falling in love with me.
เมื่อกี้เจอฝรั่ง หาว่าเราอะไปยืนใกล้เขาเกินไป ไม่รักษาระยะห่าง แล้วหาว่าเราแบบไปผลักเขา ดิฉันว่าเขาแบบไม่รู้จักวิธีพูดภาษาอังกฤษมากกว่า เป็นฝรั่ง นี่ก็เจอสองรอบแล้วนะเมื่อเช้าก็เหมือนกันที่แบบ ฝรั่งขายของแล้วก็ไม่มีมารยาทอะทำเหมือนเราไปขอฟรีอะไรเงี้ย อืม ก็เจอวันที่สองนะคะ ก็จบแล้วทริปนี้ day three ที่ Munich นี่เราก็มาลงกันที่สถานี Bahnhof Füssen นะคะ ก็จะมีของที่ระลึกซูเปอร์มาร์เก็ต น้ำขวดละเท่าไหร่คะ
สอง
สองยูโร
สองยูโร
ซื้อเบียร์ถูกกว่า เบียร์ห้ายูโร
อันนี้ what is this one? อันนี้หนึ่ง
อื
one euro only
ม ไป
this one.
ขนมขนม ก็อันนี้เป็นรถไฟที่เราจะนั่งกลับกันนะคะ เรานั่งแบบชั้นประหยัดอยู่ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขามาคนเยอะเราไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะ แต่ว่าไม่มีที่ชาร์จแบตนะ เท่าที่ดู ไม่มีที่ชาร์จ มีแต่ที่ทิ้งขยะแล้วก็โต๊ะแบบนี้นะคะ เผื่อใครที่จะนั่งมา สี่โมงยี่สิบสี่แล้วค่ะ เราก็กำลังกลับแล้ว Back to Munich with the same ticket. เราจะไปกินอาหารไทยกันนะคะวันนี้ ผัดไทยกะเพราหรืออะไรดี เราจะกินผัดไทยผัดกะเพราหรืออะไรดีคะ วิวสวยมากเลยอ่ะ วันนี้เจ็ดองศาไม่ได้หนาวอย่างที่เราคิด เพราะมันไม่มีลมนั่นแหละ ถ้ามีลมก็คืออาจจะ ไม่สู้
มื้อค่ำนะคะ เราก็เก็บรูปมาฝากค่ะ เพราะว่าภายในบรรยากาศร้านค่อนข้างมืดนะคะ เราก็ไปจบกันที่ร้านระเบียงไทยค่ะ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามมานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับทริปนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ